ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ 18 สิงหาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้อะไรยังไงว่าที่แบ็กซ้ายทีมชาติไทยคนใหม่ดาวรุ่งพุ่งแรงที่คุณทุกคนต้องจับตามองให้ดีเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งว่าที่แบ็กซ้ายคนใหม่ของทีมชาติไทยอนาคตอันใกล้นี้นะฮะเมื่อการท่าเรือ FC เซอร์ไพรส์ในการคว้าตัวฮิวโก้บุตรสิงห์คำแบ็กซ้ายในวัย 22 ปีลูกครึ่งไทยลาวฝรั่งเศสเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการเพื่อแทนที่เควินเดรมลัมที่เพิ่งย้ายออกจากทางทีมไปแน่นอนว่าการ มาของเจ้าตัวนั้นไม่มีใครตอบได้ว่าจะดีแค่ไหนแต่บอกได้เลยนะว่าถ้าดีนี่จะเป็นว่าที่แบ็กซ้ายคนใหม่ของทีมชาติไทยอย่างแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าดีกรีติดทีมชาติฝรั่งเศสในรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีมาแล้วและเป็นกัปตันทีมด้วยและก็รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีมาแล้วด้วยและก็เพิ่งจะลงเล่นในลีกเอิงเมื่อปี 2024 กับน้องเพราะฉะนั้นแล้วดีกรีรวมถึงคุณภาพไม่ต้องพูดถึงในครั้งนี้จากนี้รอชมในสนามกับการพิสูจน์ตนเองในไทยลีกในครั้งนี้ได้เลยนะครับเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้บันเทิงอย่างแน่นอนนะก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทางด้านของว่าที่แบ็กซ้ายคนใหม่ของทีมชาติไทยคนนี้กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเปิดสถิติในการเข้าชมเกมในสนามศึกไทยลีกนัดที่ 1 ซีซั่น 2025 โดยเช็คยอดแฟนบอลเข้าชมเกมในสนามศึกฟุตบอล BYD ซีเรียนซิกลีกวันในฤดูกาล 2025 ประจำสัปดาห์แรกระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 สิงหาคมที่ผ่านมาทั้งหมด 8 คู่โดยเกมคู่ที่มีแฟนบอลเข้ามาชมเกมมากที่สุดก็คือสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาคู่ระหว่างโคราชเปิดรังเจ้าชลบุรีไป 0-0 เมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาเกมนี้แฟนบอลเข้าชมสูงถึง 6.3 พันคนเลยทีเดียวเรียกว่ายอดแฟนบอลเข้าชมในเกมในสนามศึกที1ในฤดูกาล 2025 สัปดาห์ที่ 1 กันสักหน่อยนะครับ ไปดูกันที่คู่ของนครราชสีมามาสด้า FC เสมอชลบุรี FC ไป 0-0 ณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจำนวนผู้เข้าชม 6,320 คน การท่าเรือ FC ชนะอยุธยายูไนเต็ดไป 3-1 ณ สนามแพทสเตเดียมจำนวนผู้เข้าชม 6,250 คน ราชบุรี FC เสมอพลังการ FC ไป 1-1 ณ สนามราชบุรีสเตเดียมจำนวนผู้เข้าชม 5,878 คน ลำพูนวอริเออร์แพ้บุรีรัมย์ 2-3 ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนแม่กวงจำนวนผู้เข้าชม 5,130 คน เมืองทองชนะสุโขทัย FC ณ ธันเดอร์โดมสเตเดียมจำนวนผู้เข้าชม 4,723 คน พีทีประจวบ FC เสมอ BG ปทุมยูไนเต็ด 2-2 ณ สนาม3อ่าวสเตเดียมจำนวนผู้เข้าชม 3,650 คน อุทัยธานี FC เสมอสิงห์เชียงราย 1-1 สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยจำนวนผู้เข้าชม 3,290 คน ทรูแบงคอกชนะระยอง FC 3-2 สนามทรูบีจีสเตเดียมจำนวนผู้เข้าชม 2,032 คน ซึ่งยอดรวมทั้งหมด 37,273 คนในครั้งนี้นั่นเองครับแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าคนที่เข้าชมฟุตบอลไทยลีก 1 ในฤดูกาล นัดแรกในครั้งนี้ก็เยอะเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนัดต่อไปจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้แฟนบอลการท่าเรือเผยเหตุวิวาทจนต้องยุติคอนเสิร์ตในครั้งนี้โดยสิงห์เจ้าท่าจัดให้มีคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดังลาบานูนหลังเกมประเดิมสนามนัดแรกศึก BYD Sea Lion 6 1 ในฤดูกาล 2025 โดยในเกมประเดิมสนามนัดแรกการท่าเรือ FC โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะหลังจากที่เอาชนะทีมน้องใหม่อยุธยายูไนเต็ดไปได้ 3-1 เมื่อวันที่ 17 สิงหาคมอย่างไรก็ตามหลังจบเกมมีการจัดคอนเสิร์ตขึ้นเพื่อฉลองนัดเปิดสนามให้กับแฟนบอลได้เข้ามาร่วมสนุกกันแต่กลับมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเนื่องจากว่าแฟนบอล2กลุ่มได้เกิดก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันจนคอนเสิร์ตต้องยุติลงกระทั่งล่าสุดแฟนบอลกลุ่มหนึ่งของสิงห์เจ้าท่าได้ออกมาชี้แจงเหตุทะเลาะวิวาทเนื่องจากว่ามีชาย2คนเข้ามาขอชนแก้วของกลุ่มของตนจากนั้นได้ไปลวนลามน้องสาวจนทำให้เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นซึ่งก็ได้มีการเดินทางไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโอ้โหเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นการมาดูบอลที่มีทั้งคอนเสิร์ตดูบอลคอนเสิร์ตแล้วก็จบด้วยการทะเลาะกันนะฮะอะไรมันจะครบเครื่องขนาดนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเปิดเบื้องหลังแอนดรอส ทาวเซนอดีตนักเตะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ย้ายมาลุยไทยลีกในครั้งนี้โดยกันนี้มาเผยเบื้องลึกเบื้องหลังดีลแข้งระดับโลกแอนดรอส ทาวเซนในการลุยศึกไทยลีกนะโดยความเคลื่อนไหวหลังเกมการท่าเรือ FC ที่เปิดบ้านถล่มอยุธยายูไนเต็ดไป 3-1 ประเดิมเก็บชัยชนะในศึกไทยลีก 2025 ได้ตามเป้าหมายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้แต่ได้ก็ตามทีมงานข่าวเองก็ได้มีโอกาสพูดคุยนะผมกับคุณดอยธริศศรีนนท์ศรีชัยอดีตกองหลังทีมชาติไทยที่มาทำอาชีพเอเจนต์นักฟุตบอลในปัจจุบันและเป็นคนดิวแอนดรอส ทาวเซนอดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษและก็สเปอร์มาลุยศึกไทยลีกกับพลังการ FC ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยทริศเปิดใจบอกว่าตามจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกันทุกๆคนครับอยู่ๆก็มี partner ที่อังกฤษส่ง CV ส่งโปรไฟล์ของเขามาผมก็เสนอไปทุกสโมสรนั่นแหละครับแต่ครั้งนี้ดันไปถูกใจกับสโมสรพลังการก็เลยเป็นที่มาในการที่ย้ายไปซบพลังการเขาอยากจะหาความท้าทายใหม่ๆเพราะที่มันผ่านมาไม่เคยออกจากยุโรปเลยผมสร้าง connection เรื่อยมานะฮะต้องขยันคุยไม่ว่าจะเอเจนต์เบอร์เล็กหรือว่าเบอร์ใหญ่เดี๋ยวนี้มีความซับซ้อนอยู่เหมือนกันในเรื่องของเอกสารและเขามีสัญญากับทีมเก่า2ปีที่ตุรกีซึ่งต้องเลิกสัญญาถึงจะมาได้ในอนาคตอาจจะมีนักเตะที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกมาเล่นในไทยลีกอีกเพราะว่ามี CV โผล่มาเยอะอยู่เหมือนกันแต่ราคาต่างๆค่อนข้างจะโหดร้ายในครั้งนี้นะ นะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเรียกว่าทางด้านของฝั่งยุโรปอยากมาเล่นที่ไทยนะฮะค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าทางด้านของฝั่งไทยเรานั้นจะสามารถสู้ราคานักเตะยุโรปได้หรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้การท่าเรือรัวครึ่งแรกทุบอยุธยาไป 3-1 ในครั้งนี้นะ โดยงานนี้สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC รัวครึ่งแรกจนหมดแม็ก3ลูกส่วนครึ่งหลัง ชักจะแผ่วทำให้โดนอยุธยายูไนเต็ดตีไข่แตกไป 3-1 สุดท้ายแล้วก็ไล่ไม่ทันนะครับจบเกมการท่าเรือ FC เปิดบ้านเอาชนะไปได้ 3-1 คว้า 3 แต้มประเดิม BYC C Lion 6 League 1 2025 โดยการแข่งขันฟุตบอล BYD C Lion 6 League 1 2025 การท่าเรือ FC เปิดแพสเตเดียมพบกับทางด้านของอยุธยายูไนเต็ดนะฮะทีมน้องใหม่โดยครึ่งแรกเพียงแค่นาทีที่ 9 สุวนัทบริรัตน์ก็หลุดไปจากฝั่งขวาให้กับบาเรียนเปรเบรชชาร์จจ่อให้การท่าเรือออกขึ้นนำไปก่อน 1-0 ถัดมานาทีที่ 13 กาก้าจ่ายกับธีรศักดิ์เผยพิมายหลุดไปยิงการท่าเรือขึ้นนำไป 2-0 นาที 29 วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเปิดเตะมุมเข้าหัวลูคัสโทเคนชินโขกเต็มๆให้การท่าเรือนำขาดไปเป็น 3-0 แล้วก็ครึ่งหลังเจ้าถิ่นผ่อนเกมลงมานาทีที่ 85 ดิเอโก้คาริโอกาซัดไกลด้วยซ้ายสุดสวยให้กับทางด้านของฝั่งอยุธยาไล่ตามมาเป็น 1-3 สุดท้ายจบเกมการท่าเรือ FC เปิดบ้านเอาชนะอยุธยายูไนเต็ดไป 3-1 เก็บ 3 แต้มแรกเปิดหัวไทยลีกในครั้งนี้ไปได้สำเร็จนั่นเองนะก็ถือว่างานนี้ไม่ธรรมดานะฮะเพราะฉะนั้นแล้วการท่าเรือเนี่ยช่วงนี้มาโหดซะเหลือเกินเก็บ 3 แต้มขึ้นอยู่อันดับ 1 ของตารางคะแนนซะด้วยนะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอดิศักดิ์บอสใหญ่อยุธยาเปิดเผยหลังเกมที่บุกไปพ่ายการท่าเรือ 1-3 โดยอดิศักดิ์พันเจริญบรกุลประธานสโมสรอยุธยายูไนเต็ดนะฮะได้กล่าวหลังจากที่เกมบุกไปแพ้การท่าเรือ FC 1-3 ในศึกฟุตบอล BYD Series 6 ลีกวันในฤดูกาล 2025 เมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งถือว่าเป็นการลงเล่นในลีกสูงสุดนัดแรกของสโมสรหลังจากที่เลื่อนขึ้นมาจากที2เมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยบิ๊กอีทนะครับผมเปิดเผยหลังจบเกมบอกว่าขอบคุณแฟนบอลทุกๆคนที่เข้ามาเชียร์พวกเราในเกมนี้ณสนามการท่าเรือแฟนบอลก็มากันเยอะเป็นกำลังใจสำคัญให้กับนักเตะของเราแม้ว่าผลการแข่งขันอาจจะไม่เป็นใจให้กับเราในเกมนี้แต่ก็ถือว่าเป็นเกมแรกในศึกทีหนึ่งนะทุกเกมไม่มีเกมที่ง่ายเลยเราจะต้องเอาผลการแข่งขันนัดนี้ไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อที่จะพัฒนาทีมของเราในการเตรียมสู้แมตช์ต่อๆไปที่เหลืออยู่และกำลังใจจากแฟนบอลอยากจะให้มาเชียร์พวกเราวันเสาร์ที่ 13 ที่ถึงนี้ในสนามของเราทีมของเราอยากจะให้มากันให้เต็มสนามเพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับนักเตะนะครับบอสอีสก็ได้กล่าวสำหรับโปรแกรมของทางด้านฝั่งแข่งขันอยุธยายูไนเต็ดนั้นจะเปิดตารางพบกับเมืองทองในศึก BYD Series 6 ลีกวันในฤดูกาล 2025 นัดที่ 2 วันเสาร์ที่ 13 สิงหาคม เวลา 18:30 น.ณ สนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นว่างานนี้เนี่ยผมก็ถือว่า ต้องเห็นผลนะฮะเพราะว่าการท่าเรือเนี่ยโหดจริงๆมาในฤดูกาลนี้ และนี่ก็เป็น ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 18 สิงหาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ